ครับมื้อนี้ผมมีโอกาสกลับบ้านมา มายามบ้านก็มีโครงการดีๆที่ เอ่อ อาเพิ่นเฮ็ดเนาะ มันก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียงตามความเข้าใจของเพิ่น คือเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเหนื่อยมาจากต่างประเทศหยังก็เก็บเงินมาเฮ็ด แต่ทีเนี้ยมันน่าสนใจคือว่า เพิ่นมาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงตามความเข้าใจ คือเพิ่นเฮ็ดแบบง่ายๆว่า เพิ่นอยากกินอิหยังเพิ่นก็ปลูก เพิ่นอยากได้หยังเพิ่นก็ปลูก ปลูกเกินก็ขาย เหลือก็ขาย แต่ว่าบ่ต้องซื้อหยังเลยครับ มันเป็นแบบใดโครงการมันมีหยังแหน่ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง มันดีอีหลีครับ อันนี้โครงการหยังครับนี่
นี่โคกหนองนาครับโคกหนองนา มีสามบ่อสามคลองหนึ่งสองสามแล้วก็เป็น ของนั้นก็สิเป็นเกาะนะครับ เกาะเกาะกลาง เฮ็ดเกาะ ในเกาะก็สิเป็นศาลาน้อย ศาลาน้อยไปนอนเล่นนั่งเล่น ทั้งทั้งนี้ก็สิปลูก สูกต้นบกบกพร้าวเอ้ยต้นกล้วยต้นกล้วยปลูกต้นกล้วย เรื่อยๆครับมันคลองกับขุดขุดกับมือครับขุดได้ประมาณ สองเดือนแล้วครับขุด ขุดแหน่เศร้าแหน่ฮ้อนกับเศร้า ความกว้างก็สองเมตร ลึกเมตรหนึ่ง
อันนี้โครงการสิเฮ็ดเลี้ยงหยังครับนี่
นี่สิเลี้ยงปลานิ่นปลาทับทิม ปลาทับทิมนี่สิเป็นเกาะสิเป็น สิเป็นสะพานครับบางนั้นก็จะขุดแล้วก็จะเชื่อมกันนี่บางนี้ก็จะเป็นเกาะสี่เหลี่ยม เกาะกลาง เป็นสะพานข้ามมา นี่น้ำมันก็เอาไว้ ไว้สูบใส่รดน้ำต้นไม้ครับต้นไม้ปลูกต้นยางนา
อันนี้ที่ขุดเองนี่เพื่อหยังครับมันประหยัดต้นทุนหรือว่า
ก็ ประหยัดต้นทุนแน่ครับก็เฮ็ดไป ตาม เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่าเฮา บ่อยากเอารถแมคโครมาขุดเพราะว่าถ้าเอาแมคโครขุดก็ได้ครับแต่ว่ามัน ดินมันมันสิแตกมันสิระแหงเพราะว่ามัน ดินมันซุย ดินเป็นดินทราย
อ๋อ
เป็นดินทรายแถวนี้
โทษครับพี่ฟ้าก้อนก้อนสิมีแบบเนี้ย ลำบากมากขนาดไหนครับหมายถึงว่า
โอ้ยไปก็ไปเฮ็ดความลำบากกันหลายครับ กว่าสิได้มาถึงจุดนี้ซื้อที่แถวนี้ก็ ไปเฮ็ดงานเมืองนอกหมดแล้วครับ เฮ็ดงานเมืองนอกห่างลูกห่างเต้าไปเจ็ดแปดปีหมดเลยครับค่อยสิได้หม่องนี้มา ที่แถวนี้ก็ประมาณหกเจ็ดแปดเก้า ไร่
อันนี้เป็นโครงการที่เฮ็ดอันนี้เนาะ
อันนี้สิเฮ็ดสวนเฮ็ดเฮ็ดหนองนาครับโคกนี่โคกอยู่ทั้งพี่ครับโคกสิปลูกต้นยางนา อันนี้สิเป็นโคกโคกครับทั้งนี้สิปลูก
เห็นฝั่งนี้มีสวนเฮ็ดหยังแหน่ครับ
อ่าสวนนี่ก็สิเป็นโคกยางนาครับนี่นี่ต้นนี้
ฝั่งฝั่งนี้มีหยังแหน่
นี่ต้นมีต้นยางนานี่ต้น ปลูกต้นบกม่วงต้นยางนาต้นลำดวนนี่ นี่นะสิเป็นลำดวนครับต้นลำดวน เอ้ยบ่แม่นแม่นต้นหยังวะนี่ ต้นลำดวนก็มีครับนี่ต้นลำดวนก็มี
เลี้ยงกินเองไปได้เนาะ
ปลูกครับ ปลูกครับนี่ต้นอันนี้ต้นผักเม็กผักเม็กก็มี นี่ต้นลำดวน
เห็นบอกว่า
ลำดวน
ซื้อผักอิหยังกินเลยบ่ครับ
บ่ครับบ่ได้ซื้อครับ อันนี้ก็ต้นนางกวักครับก็คือต้นขนิ้งบ้านเฮาเอิ้นมาบักขนิ้ง หมากมันกินได้นะครับหมากขนิ้ง
วางโครงสร้างว่าหมายถึงว่าสิปลูกกินเองหรือว่าปลูกขายจั่งซี้ครับ
ปลูกกินเองครับบ่ได้ว่าไปปลูกขาย
เลี้ยงบ่ครับทางนู้นก็เลี้ยงเป็ด
เออเลี้ยงพ่อเพียงบางนั้นก็เลี้ยงเป็ดครับ อันนี้ต้นมะขามป้อมนี่ก็มีต้นมะขามป้อม ต้นยางนะอันนี้ต้นนี้อย่างวะ
ทางนู้นเป็นสวนผักบ่
สวนอันนี้เป็นสวนผักครับสวนผัก นี่ก็นี่ก็ผักเมกต้นผักเมก
นี่ปลูกเองเบิดเลยบ่ครับกับ
ปลูกเองครับนี่สั่งสั่งเขามาปลูกครับนี่ สั่งมาต้นต้นเขามาปลูกต้นน้อยๆผักเมก นี่ผักเมกนี่ก็ผักวาครับผักวา ผักวาไง ผักวาไง บักลำไย นี่ต้นบักสตอเหลืออยู่ต้นเดียว <laughs> บักสตอก็ปลูกครับบักสตอก็มี
เพราะว่านี่ลูกสาวสบายเลย
นี่ก็เป็นผักคนเฒ่าปลูก ต้นบักฮุงบักฮุงพันเตี้ยครับนี่เจ้าสิเป็นหน่วยไปเลยพัน พันเตี้ยพัน
อันนี้คือปลูกหวังหวังเพื่อกินอย่างเดียว
ครับกินไว้ปังกินเองบ่ต้องไปซื้อกินครับ ไปซื้อกินนี่ผักหญ้า พากันปลูกคนเฒ่าปลูกน้ำก็ใส่โซลาร์เซลล์ครับ ใส่โซลาร์เซลล์สู่ขึ้นมาเป็นน้ำบาดาล น้ำโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวพ่อก็ปลูกต้นหอมผักคะน้าผัก กวางตุ้งข้าวโพด ข้าวโพดแล้วก็ มะระขี้นก ก็มี บ่ใส่แต่สารเคมีครับใส่ธรรมชาติทั้งนั้นบ่ได้ฉีดยา
ป้ามีหยังฝากบ่ว่า แบบว่าเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าเราอยู่แบบนี้เรา
อยู่แบบสบายสบายว่าเศรษฐกิจพอเพียงเท่านะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยง ปลาเลี้ยงกุ้ง
มันดีเนาะ